นี่เลยค่ะเพิ่งแตกใบใหม่นะคะโอ้โหสวยงามปิ๊งเลยค่ะ ลายเด่นลายชัดเลยนะคะสะดือแดงแป๊ดเลยค่ะเพื่อนๆสวยมากเลยจ้า ต้นนี้นะคะแตกพุ่มแตกกออย่างดีเลยค่ะ โอ้มาดูบอนสีของแม่หมกนะคะ มาดูนี่เลยค่ะสีเด่นลายชัดมากเลยนะคะ บำรุงสม่ำเสมอโหนี่เลยค่ะเพื่อนๆร่อนทองนะคะ ดูสมาชิกใหม่ของเขานะคะ ออกมาเรื่อยๆเลยจ้า นี่เลยค่ะ น่ารักมากเลยค่ะเพื่อนๆ
สองพี่น้องพาเพลินค่ะ
สวัสดีค่ะพบกันเช่นเคยค่ะวันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปบำรุงบอนสีนะคะพร้อมกัดสีค่ะบอนสีของใครไม่เจริญเติบโตนะคะสีไม่เด่นลายไม่ชัดนะคะแม่หมกจะพาเพื่อนๆไปแก้ปัญหาด้วยสูตรนี้เลยค่ะ ไปดูอุปกรณ์และไปทำไปพร้อมๆกันเลยนะคะวันนี้กันเลยนะคะเพื่อนๆวันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆมาบำรุงบอนสีด้วยสิ่งนี้เลยนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า
มาดูอุปกรณ์
ต่อไปนะคะเครื่องดื่มชูกำลังค่ะ อีกอย่างหนึ่งนะคะกาแฟค่ะวันนี้ใช้เป็นกาแฟดำนะคะ กัดสีด้วยสิ่งนี้เลยจ้า มะกรูดนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะใครไม่มีมะกรูดนะคะใช้มะนาวหรือมะขามแทนได้นะคะ ดูวิธีทำกันจ้า แม่หมกก็จะนำกาแฟนะคะ ใส่ไป วันนี้จะใช้เป็นน้ำเย็นละลายกาแฟนะคะ วันนี้จะใช้เป็นน้ำเปล่านะคะน้ำเปล่า10 ลิตรจ้า ละลายกาแฟเลยนะคะ วันนี้จะใช้เป็น1ช้อนโต๊ะเลยค่ะเพื่อนๆลงไปเลยกาแฟดำนะคะ คนกาแฟส่วนผสมของเรา นี่เลยค่ะเพื่อนๆ ตีกาแฟให้แตกเลยนะคะ วันนี้จะใช้เป็นมะกรูดกัดสีนะคะ ได้ที่แล้ว ใส่มะกรูดไปเลยค่ะ ใส่ไป2ซีกเลยนะคะ ในมะกรูดก็จะมีความเปรี้ยวนะคะมีกรดอ่อนๆนะคะผิวมะกรูดก็จะช่วยไล่มดไล่แมลงได้อย่างดีเลยค่ะ ในผิวมะกรูดนะคะก็จะมีน้ำมันหอมระเหยนะคะ บีบใส่ไปเลยค่ะวันนี้จะใช้เป็นมะกรูด1ลูกนะคะ ต่อไปจ้าเครื่องดื่มชูกำลังในเครื่องดื่มชูกำลังนะคะก็จะมีวิตามิน B3 B5 B6 B12 ช่วยให้ลำต้นของบอนสีของเราเจริญเติบโตก้านใบแข็งแรงนะคะใส่ไป1ฝาจ้าเทลงไปเลย คนส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ไปเลยค่ะเพื่อนๆส่วนผสมของเรานะคะ เข้ากันแล้วเทลงไปในน้ำ10 ลิตรเลยค่ะเพื่อนๆบำรุงบอนสีนะคะกัดสีด้วยสูตรนี้กันเลย ต่อไปจ้าจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนะคะจุลินทรีย์สังเคราะห์แสง ใช้ดีมากเลยนะคะนี่มีประโยชน์เยอะแยะเลยค่ะทำให้ดินของบอนสีของเรานะคะดินร่วนซุยหาอาหารได้ดีนะคะเจริญเติบโต ได้ดีเลยค่ะใส่ไปเลยค่ะ ครึ่งแก้วเลยนะคะ ประมาณ4ช้อนโต๊ะค่ะเพื่อนๆเทลงไปเลยค่ะ ถ้าเราใช้น้ำเยอะกว่านี้ก็เพิ่มปริมาณได้นะคะ ใครบอนสีน้อยก็ลดปริมาณลงได้ค่ะเพื่อนๆ วันนี้แม่หมกจะพาเพื่อนๆไปใส่บัวรดตามโคนลำต้นนะจ๊ะใส่บัวรดตามโคนลำต้นเลยนะคะ สูตรนี้เลยค่ะเพื่อนๆ สูตรนี้นะคะแม่หมกแนะนำให้ใช้ช่วงเช้านะคะ ประมาณอาทิตย์ละ1ครั้งค่ะเพื่อนๆ ไปจ้า มาเลยค่ะราดโคนลำต้นไปเลยนะจ๊ะนี่เลยค่ะบอนสีต้นเล็กต้นน้อยนะคะเพื่อนๆบำรุงไปเลยจ้า นี่มิ่งมงคลนะคะ กำลังแข็งแรงเลยค่ะกำลังเริ่มกัดสีแล้วนะคะ ราดไปเลยจ้า สูตรนี้เลยนะคะ รดให้ชุ่มเลยค่ะ ต้นนี้นะคะ ลูกไม้ป่าก้านดำจ้ากำลังกัดสีเลยนะคะ นี่เลยค่ะสะดือเข้มเลยนะคะ น้องกำลังเริ่มกัดสีแล้วจ้า สวยมากเลยค่ะ มาเลยค่ะนี่เลยนะคะเจ้ากรุงไกเซอร์จ้าพุ่มใหญ่พุ่มโตแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆช้างเผือกใบบัวค่ะแตกพุ่มแตกกอใบใหญ่ใบโตเลยนะคะ ราดโคนลำต้นไปเลยจ้า รดด้วยสูตรนี้เลยนะคะรดให้ชุ่มเลยค่ะ นี่แตกหลอดดีจังเลยจ้า หกหลงนะคะ รดไปเลยค่ะสูตรนี้เลย
โอ้ น้องเจริญเติบโตดีจังเลยค่ะแตกพุ่มแตกกออย่างดีเลยนะคะ ต้นเล็กต้นน้อยสูตรนี้ก็บำรุงได้เช่นกันนะคะเพื่อนๆลดไปเลยจ้า ค่ะเคล็ดลับดีๆของแม่หมกวันนี้ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสองพี่น้องพาเพลิน Channel ให้เราด้วยนะคะ สวัสดีจ้าเจอกันคลิปหน้าจ้า